นิยายเสียง วิวาห์มิปรารถนา ประพันธ์โดย
ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้เธอ
YaiFun คำโปรย ชีวิตที่เคยสดใส
รักฉัน
ราวกับเทพนิยาย
ยอมทำทุกวัน
ของแพรไหม ต้องพังทลายลงในชั่วข้ามคืน
เพื่อให้เธอเห็นใจ
เมื่อธุรกิจของบิดาเผชิญวิกฤตหนักหน่วง
แต่สุดท้ายวันนี้สิ่งที่ฉันได้คือความปวดร้าวใจ
และทางรอดเดียว คือการแต่งงานกับคราม ชายผู้เย็นชา
สุดท้ายเธอก็เลือกจากไป
และประกาศอย่างชัดเจนว่า เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงขัดดอก
ทำไมต้องเป็นเขา
บทที่ 6 ถ้าหากศักดาคือผู้กุมอำนาจในเชิงธุรกิจ คุณหญิงรังรองก็คือผู้มีอิทธิพลสูงสุดในบ้านพิรมทรัพย์ไพศาลทั้งหมด เธอคือมารดาของคราม หญิงสูงวัยผู้สง่างาม ทว่าแววตาคมกริบ และท่าทีที่เฉียบขาด บ่งบอกถึงอำนาจและบารมีที่สะสมมาอย่างยาวนาน คุณหญิงรังรองให้ความสำคัญกับชื่อเสียงวงตระกูล และการรักษาไว้ซึ่งสถานะทางสังคมเป็นอันดับแรก การแต่งงานในสายตาของเธอไม่ใช่เรื่องของความรักเพียงอย่างเดียว แต่คือการเชื่อมสัมพันธ์ทางธุรกิจ และยกระดับฐานะของตระกูลให้สูงยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยแนวคิดเช่นนี้ทำให้คุณหญิงรังรองไม่เคยเห็นชลิดา แฟนสาวของครามอยู่ในสายตา เธอไม่ปฏิเสธว่าชลิดาเป็นผู้หญิงที่สวยและมีความสามารถในแวดวงนางแบบ แต่สำหรับตำแหน่งสะใภ้ของตระกูลพิรมทรัพย์ไพศาล คุณหญิงรังรองถือว่าชลิดายังไม่เหมาะสม ทั้งในด้านพื้นเพครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยเก่าแก่เท่าเทียมกัน และบุคลิกที่ดูเป็นสาวสังคมจัด ซึ่งในมุมมองของคุณหญิงนั้นมองว่าขาดความเป็นผู้ดีอย่างยิ่ง แม่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าทำไมครามถึงไปคบกับผู้หญิงอย่างชลิดาได้ คุณหญิงรังรองมักจะบ่นกับศักดาอยู่บ่อยๆ ดูสิ แต่งตัวแต่ละทีเห็นไปถึงไส้ถึงพุง เห็นแล้วแม่ก็อยากจะเป็นลม ไม่เห็นจะเหมาะกับลูกชายเราเลยสักนิด ศักดาได้แต่รับฟังเงียบๆ เขาเองก็ไม่ได้ชื่นชอบชลิดามากนัก แต่ก็ไม่ถึงกับต่อต้านเท่าคุณหญิง เขาเชื่อในการตัดสินใจของลูกชายมากกว่า ดังนั้นเมื่อศักดาเอ่ยถึงเรื่องข้อเสนอการแต่งงานกับแพรไหม ลูกสาวของทรงพล คุณหญิงรังรองก็เลยไม่ได้แสดงท่าทีคัดค้านอย่างที่ศักดาอาจจะคาดไว้ ในเย็นวันนั้น ศักดาได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณหญิงรังรองฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่วิกฤตของบริษัท SP Realty จำกัด ไปจนถึงข้อเสนอที่เขายื่นให้ทรงพล พร้อมทั้งความไม่พอใจอย่างรุนแรงของคราม คุณหญิงรังรองฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะคลี่ยิ้มบางๆที่มุมปาก ดีเลยค่ะคุณ มันเป็นโอกาสที่ดีของเรา คุณหญิงรังรองเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แฝงไปด้วยความพอใจ ศักดาเลิกคิ้วเล็กน้อย ดี แต่ครามเขาไม่ยอมนะคุณ เขาบอกว่าจะแต่งงานกับชลิดา แม่เสือสาวนางแบบนั่น ก็เรื่องของเขาค่ะ คุณหญิงรังรองเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย ชลิดาคนนั้นน่ะ ไม่เหมาะสมกับครามตั้งแต่แรกแล้ว ฉันไม่เคยเห็นด้วยเลยกับการที่ครามไปคบกับผู้หญิงคนนั้น เธอเว้นจังหวะเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยเหตุผลทางธุรกิจ ส่วนลูกสาวคุณทรงพล หนูแพรไหม ฉันจำได้ว่าจบปริญญาจากต่างประเทศเชียวนะคุณ แถมคุณทรงพลเป็นนักธุรกิจที่น่าเชื่อถือ บริษัทของเขาก็มีชื่อเสียงดีมากในอดีต ถึงตอนนี้จะกำลังมีปัญหา แต่การได้เชื่อมสัมพันธ์กับตระกูลที่มีพื้นฐานดีแบบนี้ มันย่อมดีกว่าผู้หญิงอย่างชลิดาอยู่แล้ว เธอจิบชาอย่างอารมณ์ดี เห็นด้วยกับสามีที่จับคู่ให้ลูกชาย ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเป็นการตัดสินใจขั้นเด็ดขาด ส่วนเรื่องตะคราม เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ เขาเป็นลูกชายฉัน เขารู้ว่าควรจะเชื่อฟังใคร ศักดามองภรรยาด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน เขารู้ดีถึงอำนาจและการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณหญิงรังรอง เมื่อเธอเห็นด้วยกับข้อเสนอของเขา เรื่องนี้ก็แทบจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอีกต่อไปแล้ว บทที่ 7 หลังจากวันที่แพรไหมตัดสินใจอย่างเจ็บปวดที่จะยอมรับข้อเสนอการแต่งงานคลุมถุงชน ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความสดใสที่เคยมีเหือดหายไป เหลือเพียงความกังวลใจและร่องรอยของน้ำตาบนใบหน้า ศักดาได้นัดหมายให้ทรงพลและแพรไหมมาทานอาหารเย็นที่บ้านของเขาอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อให้แพรไหมได้พบกับคราม ว่าที่คู่หมั้นและสามีในอนาคต ค่ำคืนนั้น แพรไหมสวมชุดเดรสเรียบๆสีอ่อน เธอพยายามแต่งหน้าเพียงบางเบาเพื่อให้ดูไม่ซีดเซียวจนเกินไป แต่ดวงตาที่หม่นหมองยังคงสะท้อนความรู้สึกในใจของเธอ เมื่อรถยนต์ของครอบครัวเข้ามาในบริเวณคฤหาสน์หลังใหญ่ของตระกูลพิรมชับไพศาล แพรไหมรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าไปในโลกอีกใบหนึ่งที่เธอไม่คุ้นเคย บรรยากาศภายนอกดูหรูหราโอ่อ่า แต่ภายในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความกังวลใจ คุณหญิงรังรองออกมาต้อนรับทรงพลและลูกสาวด้วยท่าทีที่ดูเป็นมิตรตามมารยาทสังคมชั้นสูง ทรงพลพูดคุยกับคุณหญิงรังรองอย่างเกรงอกเกรงใจ ส่วนแพรไหมได้แต่ยืนอยู่ข้างๆ ยิ้มรับอย่างสุภาพ สักครู่ ครามก็เดินออกมาสมทบ ทันทีที่ครามปรากฏตัว บรรยากาศก็ยิ่งตึงเครียดขึ้นกว่าเดิม ครามอยู่ในชุดลำลองแต่ดูดี ใบหน้าหล่อเหลาไร้รอยยิ้ม ดวงตาคมกริบกวาดมองมาทางแพรไหมด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา ศักดาแนะนำแพรไหมให้ครามรู้จัก คราม นี่คือหนูแพรไหม ลูกสาวลุงทรงพลไง ที่พ่อเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ครามเพียงแค่พยักหน้ารับเล็กน้อย ไม่ได้เอ่ยคำทักทายใด ๆ ทั้งสิ้น สายตาของเขาที่มองมาทางแพรไหมนั้นเรียบเฉย เย็นชา และดูไม่เป็นมิตรอย่างชัดเจน มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกแช่แข็งอยู่ในอากาศที่หนาวเหน็บ สวัสดีค่ะคุณคราม แพรไหมยกมือไหว้เขาอย่างนอบน้อม ใบหน้าของเธอพยายามรักษารอยยิ้มและท่าทีที่สุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าในใจจะรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากกับท่าทีของเขาหวัดดี น้ำเสียงของเขาฟังดูห้วนสั้นและไร้ความรู้สึก เพื่อทำลายบรรยากาศอันน่าอึดอัดของคนทั้งสอง คุณหญิงรังรองพาทั้งสองครอบครัวเดินเข้าไปในห้องรับแขกที่ตกแต่งอย่างหรูหรา ขณะที่ผู้ใหญ่กำลังสนทนากันอยู่นั้น แพรไหมพยายามหลีกเลี่ยงการสบตากับคราม เธอนั่งตัวตรง สองมือกุมกันไว้บนตัก เธอรู้สึกได้ว่าพลังงานลบที่แผ่ออกมาจากคราม เขากำลังแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการการแต่งงานครั้งนี้ และไม่ต้องการเธอ ส่วนครามเองก็นั่งเงียบๆไม่พูดไม่จา สายตาของเขาบางครั้งก็มองมาทางแพรไหม แต่เป็นแววตาที่ว่างเปล่าและห่างเหิน ณ หอโถงกว้างของคฤหาสน์ หลังจากที่ทรงพลกับแพรไหมกลับไปแล้ว คุณหญิงรังรองก็เรียกลูกชายมาคุยที่โซฟาบุหนังสีเข้ม ตาคราม แกว่าวันนี้หนูแพรไหมเป็นยังไงบ้างตาคราม ครามถอนหายใจ พยายามสงบจิตใจที่กำลังเดือดปุดๆในอก หน้าตายังกับแกงจืด ผิวก็ขาวยังกับเต้าหู้ ไม่มีเสน่ห์สักนิด เสียงของเขาหงุดหงิดตอกย้ำความรังเกียจ แม้ในใจจะรู้ดีว่าคำพูดเหล่านั้นไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย คุณหญิงรังรองมองลูกชายแล้วกระตุกยิ้มที่มุมปาก หน้าตาจืดชืดอย่างนั้นหรือ แต่แม่ว่าหนูแพรไหมออกจะยังกับตุ๊กตาน่ารักน่ารัก ยังสวยกว่าผู้หญิงของแกด้วยซ้ำ ครามชักสีหน้า พยายามระงับอารมณ์ที่กำลังพุ่งสูง ผมไม่แคร์ว่าเธอจะสวยแค่ไหน เพราะผมจะแต่งงานกับคนที่ผมรักเท่านั้น คุณหญิงขั้นเสียงดังใส่ลูกชาย โอ๊ย แม่เจ็บหัวใจ หายใจไม่ออก หญิงวัย50 ปียกมือขึ้นมากุมหน้าอกทันที สีหน้าของเธอซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัด ครามตกใจสุดขีด ความโมโหเมื่อครู่มลายหายไปสิ้น เขารีบปรี่เข้าไปหาแม่ด้วยความเป็นห่วง แม่ครับ แม่เป็นอะไร คุณหญิงรังรองจับมือลูกชายไว้แน่น ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธ แปรเปลี่ยนเป็นความเศร้าโศก แม่ลืมบอกลูกไป แม่เป็นโรคหัวใจ และมันจะกำเริบขึ้นมาทุกครั้งที่แกทำให้แม่เสียใจ ครามขมวดคิ้ว คุณแม่ไปโรงพยาบาลตอนไหน ทำไมแม่เพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ คุณหญิงรังรองกลัวตนจะโกหกไม่แนบเนียน จึงรีบเอ่ยว่า นี่แกไม่เชื่อที่แม่พูดหรือ ได้ งั้นแกก็ไปแต่งงานกับแม่นางแบบนั่น ไม่ต้องมาสนใจว่าแม่จะเป็นอะไรอย่างไร น้ำเสียงสั่นเครือแกมข่มขู่ทำให้ครามรู้สึกราวกับถูกบีบรัดหัวใจ แม่ อย่าพูดแบบนั้น ถ้าแกไม่อยากให้แม่เป็นอะไร ก็รับปากแม่มาสิว่าแกจะแต่งงานกับแพรไหม คุณหญิงรังรองบีบมือลูกชายไว้แน่นขึ้น ความเจ็บปวดในใจของครามไม่ต่างจากความเจ็บปวดของแม่ที่กำลังแสดงออกมา เขาก้มหน้ารับชะตากรรมอย่างจำยอม ก็ได้ครับ ผมรับปาก ดีมากลูกรักของแม่ คุณหญิงรังรองยิ้มออกมาอย่างสมใจ แววตาเต็มไปด้วยชัยชนะ ครามจำใจรับปากแม่ไปก่อน แม้จะไม่เชื่อว่าแม่ป่วย ยังไงเสียก็แค่แต่งงาน ในเมื่อแต่งได้ก็หย่าได้เช่นกัน บทที่ 9 1 เดือนต่อมา พิธีแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ณบ้านพิรมทรัพย์ไพศาล ตามความต้องการของครามที่ไม่ต้องการให้เรื่องราวเป็นที่โจจันมากนัก ในขณะที่บริษัทของทรงพลยังคงเผชิญวิกฤต มีแต่ญาติสนิทบางส่วนของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นที่ได้รับเชิญมาร่วมเป็นสักขีพยาน บรรยากาศในงานดูเหมือนจะถูกจัดเตรียมขึ้นอย่างสวยงามตามฐานะของตระกูลพิรมชับไพศาล แต่ภายใต้ความหรูหรานั้น กลับอบอวลไปด้วยความตึงเครียดและความอึดอัดที่สัมผัสได้ชัดเจน แพรไหมสวมชุดไทยสีงาอางที่เรียบหรู ใบหน้าของเธอยังคงมีแววเศร้าหมองจางๆ ซ่อนอยู่ภายใต้การแต่งหน้าที่ทำให้ดูงดงามกว่าหญิงใดในงาน ทรงผลนั่งอยู่ข้างๆด้วยสีหน้ากังวลใจ และเศร้าใจที่เห็นลูกสาวแต่งงานกับชายที่ไม่ได้รัก ด้านครามอยู่ในชุดสูทสากลสีเข้ม ใบหน้าหล่อเหลาไร้รอยยิ้ม ดวงตาคมกริบกลับดูเย็นชากว่าครั้งก่อน เขาไม่ได้แสดงความยินดีหรือตื่นเต้นกับการแต่งงานครั้งนี้เลยแม้แต่น้อย นั่งนิ่งอยู่ข้างศักดาและคุณหญิงรังรอง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสองคนในงานที่ดูพอใจกับการแต่งงานครั้งนี้ เมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญ แพรไหมรู้สึกราวกับหัวใจกำลังจะหลุดออกจากอก เธอค่อยๆยื่นมือที่เย็นเชียบออกไปให้คราม สัมผัสระหว่างนิ้วมือของทั้งสองคนไม่มีไออุ่นใดๆทั้งสิ้น ครามหยิบแหวนเพชรเม็ดใหญ่ขึ้นมาสวมลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของแพรไหม อย่างเชื่องช้า แววตาของเขาว่างเปล่าราวกับกำลังทำภารกิจที่ถูกบังคับให้เสร็จสิ้น ไม่มีความรักความเสน่หาใดๆเลยแม้แต่น้อย
แพรไหมมองดูแหวนที่สวมลงบนนิ้วของตัวเอง มันไม่ใช่แหวนแห่งความรัก แต่มันคือพันธนาการที่มองไม่เห็นที่กำลังจะฉุดรั้งเธอไว้ตลอดไป จากนั้นเธอก็หยิบแหวนอีกวงขึ้นมา เธอเงยหน้ามองครามชั่วครู่ แววตาของเธอบ่งบอกถึงความรู้สึกหลากหลาย ทั้งความเจ็บปวด ความจำยอม และความไม่เข้าใจในโชคชะตา ก่อนจะค่อยๆ สวมแหวนลงบนนิ้วของเขา เสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมกับเสียงเชียร์ของแขกเหรื่อ จูบเลย จูบเลย แพรไหมก้มหน้าลงซ่อนความรู้สึกทั้งหมดไว้ ส่วนครามขบกรามแน่นจนเป็นสันนูน แววตาที่ว่างเปล่าเมื่อครู่ แปรเปลี่ยนเป็นความแข็งกร้าวและเย็นชา เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้เจ้าสาว จุมพิตริมฝีปากบางอย่างส่งๆ ไม่มีความรู้สึกใดๆ ก่อนจะกระซิบบอกเธอด้วยเสียงที่ลอดไรฟัน แววตาที่จ้องมองมานั้น เหมือนดวงตาของปีศาจร้ายที่กำลังจะลงโทษเธอ อย่าคิดว่าฉันจะพิศวาสเธอ เพราะเธอไม่มีค่าพอที่จะได้รับมันเลยแม้แต่นิดเดียว คำพูดของเขาเหมือนคมมีดที่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจของแพรไหม เธอได้แต่นิ่งราวกับถูกสาป หลังจากพิธีการเสร็จสิ้น แขกที่มาร่วมงานต่างเข้ามาแสดงความยินดีตามธรรมเนียม แพรไหมยิ้มรับคำอวยพรเหล่านั้นอย่างฝืนๆ เธอรู้สึกเหมือนกำลังสวมบทบาทเป็นเจ้าสาวที่ไม่มีความสุขที่สุดในโลก ส่วนครามก็ยืนนิ่งๆ ตอบรับคำยินดีสั้นๆ ด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ ขณะที่บรรยากาศในงานกำลังดำเนินไปอย่างตึงเครียดอยู่นั่นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ร่างสูงระหงของชลิดา ในชุดเดรสสีดำราวกับจะมางานศพ ดวงตาคมกริบของนางแบบชื่อดังฉายแววเด็ดเดี่ยว แม้สายตาของแขกทั้งงานจับจ้องมาที่เธอ แต่ชลิดากลับก้าวเดินอย่างมั่นคง ตรงไปยังคู่บ่าวสาว ท่ามกลางเสียงร้องห้ามของคุณหญิงรังรอง ชลิดา เธอจะมาป่วนงานของลูกชายฉันหรือไม่ออกไปเดี๋ยวนี้ คุณหญิงตวาดเสียงเฉียบ ขยับกายลุกขึ้นขวาง แต่หญิงสาวกลับปรายตามองด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน ดิฉันแค่จะมาแสดงความยินดีกับคนรักเท่านั้นค่ะคุณแม่ ชลิดาเชิดหน้าเดินตรงเข้าไปหาคราม ชายคนรักอย่างไม่สนใจใครทั้งนั้น เมื่อเธอหยุดยืนตรงหน้า ดวงตาคู่สวยก็เอ่อคลอด้วยน้ำตา คราม คุณจะทำแบบนี้กับลิดาได้ยังไง น้ำเสียงสั่นสะท้านทั้งตัดพ้อทั้งเจ็บปวด คุณเคยบอกกับลิดา เราจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอคะ หัวใจครามบีบรัด เขากำมือแน่น ก่อนจะคว้าข้อมือเธอ ลากร่างบางออกจากสายตาผู้คน ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ดังระงม เขาพาเธอไปยังห้องโถงด้านข้างที่เงียบสงัด สายตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความลำบากใจ ลิดา ฟังผมก่อน ผมไม่ได้อยากแต่งงานกับแพรไหมเลย ทุกอย่างเป็นคำสั่งของแม่ ผมไม่มีสิทธิ์เลือก น้ำเสียงครามขมขื่น แววตาสับสนแต่หนักแน่น ผมสัญญา ถ้ามีโอกาส ผมจะหย่ากับแพรไหมให้เร็วที่สุด รอผมนะลิดา ร่างงามในชุดดำตัวสั่นด้วยอารมณ์ที่พรั่งพรู ก่อนจะโผเข้ากอดเขาแน่น เสียงสะอื้นปนคำรักพร่ำเอ่ยติดริมฝีปาก ลิดารักคุณ รักมากเหลือเกินคราม ลิดาไม่อยากเสียคุณไปให้ใครทั้งนั้น ไม่ว่าวันไหน ผมเองก็ไม่อยากห่างจากคุณสักวันเลย สิ้นคำชายหนุ่มก็โอบกระชับหญิงสาวในอ้อมกอด แล้วบดจูบอย่างดูดดื่ม ประหนึ่งโลกนี้มีเพียงกันและกัน หากแต่ในเงามืดของประตู แพรไหมเจ้าสาวที่ถูกคลุมถุงชน ยืนมองภาพนั้นด้วยดวงตาสั่นระริก หัวใจเธอปวดร้าว ใจหนึ่งก็สงสารผู้หญิงที่ยืนร้องไห้ในอ้อมแขนชายคนรัก ใจหนึ่งก็เวทนาตัวเองที่ต้องเห็นเจ้าบ่าวจูบกับหญิงอื่นในวันแต่งงานของตน บทที่ 9 ภายในห้องหอ แพรไหมนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ดวงตาเศร้าเงยสบเงาตัวเองในกระจก สองมือค่อยๆถอดเครื่องเพชรทีละชิ้น ออกวางเรียงบนผ้าไหมสีขาว เสียงถอนหายใจแผ่วบางเล็ดลอดออกมา อีกมุมหนึ่ง ครามกำลังถอดสูทสีเข้ม เขากระชากเน็กไทออกจากคอด้วยท่าทางอึดอัด ราวกับต้องการสลัดพันธนาการที่แม่บังคับให้เขาแบกรับมาในค่ำคืนนี้ จู่ๆเสียงหวานของเจ้าสาวก็ดังขึ้น ทำลายความเงียบ ฉันรู้ว่าคุณมีคนรักอยู่แล้ว และฉันเองก็มีคนรักเหมือนกัน ครามชะงักเล็กน้อย หันมาจ้องมองเธอราวกับว่าหญิงสาวทำอะไรให้เขาไม่พอใจหนักหนา แพรไหมเม้มริมฝีปาก ก่อนเอ่ยต่อด้วยเสียงสั่นแต่หนักแน่น ทั้งคุณกับฉันต่างก็ถูกบังคับให้แต่งงานโดยที่ไม่ได้รักกัน ดังนั้นเราก็อยู่กันแบบสามีภรรยาแค่ในนามเท่านั้น แล้วภายใน1 ปี ฉันยินดีจะหย่าให้คุณ เธอต้องการเวลาให้พ่อของฉันฟื้นฟูบริษัทให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม1 ปี ครามเลิกคิ้วสูง แววตาคมกริบจับจ้องหญิงสาวอย่างเหยาะหยัน ใช่ค่ะ ฉันเชื่อว่าพ่อของฉันจะสามารถฟื้นฟูบริษัทและหาเงินมาใช้หนี้พ่อของคุณได้ แพรไหมกลั้นหายใจ หัวใจเต้นระทึกเมื่อสบเข้ากับแววตาวาวโรจน์ของอีกฝ่าย คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่บาดลึกลงในศักดิ์ศรีของชายหนุ่ม ครามหัวเราะเยาะหยัน แขนเสียงต่ำในลำคอ ริมฝีปากเหยียดยิ้มอย่างดูถูก ข้อเสนอของเธอช่างเอาเปรียบฉันเสียจริง เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวจนเธอหายใจติดขัด พ่อเธอเป็นหนี้พ่อฉันตั้ง100 ล้าน แล้วคิดว่าฉันไม่ควรได้อะไรเลยเหรอ ในระหว่าง1 ปีที่เธออยู่ที่นี่ ดวงตาแพรไหมเบิกกว้าง ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความกลัว คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ครามก้มลงมาใกล้ ริมฝีปากกระซิบชิดข้างหู น้ำเสียงเต็มไปด้วยการเหยียดหยาม ก็หมายความว่าเงิน100 ล้านที่ให้ยืมไป ใช่ว่าจะให้ฟรี ฉันควรได้รับกำไรบ้าง ก็ใช้ร่างกายของเธอมาขัดดอกก็แล้วกัน ไม่มีทาง แพรไหมสะบัดหน้า พยายามถอยหนี แต่เพียงเสี้ยววินาที ร่างสูงของครามก็กระชากเธอเข้ามาแนบอกอย่างดุดัน ก่อนบดขยี้ริมฝีปากลงมาอย่างเร่าร้อนและเอาแต่ใจแพรไหมดิ้นรนสุดแรง มือบางผลักอกเขา แต่ก็สู้แรงแข็งแกร่งของชายหนุ่มไม่ได้ เสียงสะอื้นปนคำครางติดอยู่ในลำคอ ความหวาดกลัวผสมปนเปกับความเจ็บปวดที่สั่นสะเทือนทั้งกายและใจ หืม ริมฝีปากบดขยี้ไม่ปล่อย สองแขนแกร่งรัดตรึงหญิงสาวแน่นจนไร้ทางหนี แพรไหมดิ้นรน ขัดขืนด้วยแรงน้อยนิด ก่อนร่างบางจะอ่อนแรงลงท่ามกลางอำนาจของชายหนุ่ม ทว่าในห้วงอารมณ์ที่เร่าร้อน ครามกลับชะงักเล็กน้อย สัมผัสที่ได้รับบอกเขาอย่างชัดเจนว่า หญิงสาวในอ้อมกอดนี้ยังไม่เคยมีชายใดได้สัมผัสมาก่อน แพรไหม เสียงครามพร่าเครือ ดวงตาคมเข้มวาววับด้วยความพอใจปนตื่นเต้น เขาเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ ความจริงที่ทำให้หัวใจแข็งกระด้างของเขาพลันสั่นสะเทือนด้วยความย่ามใจ ริมฝีปากหยักกระตุกยิ้มเย้ยหยัน จำเอาไว้ ฉันเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ น้ำตาใสๆของแพรไหมรินไหลลงข้างแก้ม ความเจ็บปวดและความอับอายกัดกินหัวใจเธอจนแทบแตกสลาย ในขณะที่ครามกลับกระชับอ้อมกอดแน่นกว่าเดิม ราวกับต้องการประกาศสิทธิ์ว่าเธอเป็นของเขาแล้วอย่างสมบูรณ์ เช้าวันต่อมา ร่างสูงสง่าของครามเดินลงมาจากบันได ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอารมณ์ดี เบื้องหลังเขาคือเจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงาน แพรไหมก้าวตามลงมาช้าๆ ใบหน้าซีดเซียว อ่อนแรงราวกับดอกไม้ที่ถูกพายุโหมกระหน่ำทั้งคืน คุณหญิงรังรองเงยหน้าขึ้นจากถ้วยข้าวต้มทันทีที่เห็นลูกชายกับลูกสะใภ้ เธอส่งยิ้มอ่อนโยนออกมา อรุณสวัสดิ์จ้า มามาทานข้าวต้มกำลังร้อนๆเลย แพรไหมนั่งลงข้างสามีด้วยหัวใจที่สั่นระรัว ไม่กล้าแม้จะสบตาเขา ทว่าในจังหวะนั้น คุณหญิงรังรองก็มองเห็นรอยจ้ำแดงบนลำคอขาวของลูกสะใภ้ สงสัยแม่จะได้อุ้มหลานเร็วๆนี้แล้วล่ะ บนใบหน้าแม่สามีประดับด้วยรอยยิ้มแห่งความพอใจผุดขึ้น แพรไหมชะงัก ใบหน้าขึ้นสีแดงก่ำด้วยความอับอายและความเสียใจ หัวใจเธอปวดร้าวยิ่งกว่านั้น เพราะสิ่งที่เธอพยายามรักษาไว้มาตลอด ถูกพรากไปในค่ำคืนที่ผ่านมา ทั้งที่ตั้งใจว่าจะเก็บมันไว้จนกว่าจะได้กลับไปหาคนรัก พี่ชนิน คำพูดของมารดากลับทำให้ครามหยุดชะงักเช่นกัน เขาเหลื่อมตามองแพรไหมเพียงเสี้ยววินาที ก่อนแค้นเสียงต่ำในลำคอ ริมฝีปากเหยียดยิ้มอย่างดูถูก ช่วงนี้งานยุบ ผมไม่อยากมีลูกมาวุ่นวายให้ปวดหัวหรอกครับ คุณหญิงรังรองไม่ทันสังเกตสายลมแห่งความตึงเครียดระหว่างทั้งสอง กลับยิ้มกว้าง โธ่เอ้ย ถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวแม่เลี้ยงให้เอง แม่อยากอุ้มหลานไวๆ ถ้อยคำที่ออกมาด้วยความหวังดีของผู้เป็นแม่ กลับเป็นประกายไฟที่จุดเชื้อในใจของคราม เขาขบกรามแน่น หงุดหงิดอย่างห้ามไม่อยู่ ลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ ผมไม่กินข้าวเช้าละ เบื่อ คำพูดกระแทกใจถูกปล่อยออกมา พร้อมสายตาคมที่หันไปยังแพรไหมอย่างจงใจ ราวกับต้องการตอกย้ำว่าคำว่าเบื่อนั้นหมายถึงเธอโดยตรง ชายหนุ่มสะบัดก้าวออกจากห้องอาหาร ทิ้งไว้เพียงเงาหลังเย็นชา แพรไหมนั่งนิ่ง ริมฝีปากสั่นระริก ดวงตาร้อนเผาเพราะพยายามกลั้นหยาดน้ำตาเอาไว้ หัวใจเธอเจ็บปวดจนแทบแตกสลาย คำพูดของเขาย้ำชัดในสายตาของคราม เธอเป็นเพียงแค่ผู้หญิงขัดดอกที่ถูกเขาตีตราเอาไว้เท่านั้นเอง
หากชอบนิยายสนุกๆฟังเพลินๆได้ทุกวัน
ฉัน
กดไลค์กดติดตามไว้นะคะ
ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอรักฉัน
เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แอดมินทำคลิปต่อไปจ้า
ยอมทำทุกวัน เพื่อให้เธอเห็นใจ